โอ้ตัวนี้ใหญ่วะ
ค่อยๆค่อยๆมันจะรอด ค่อย
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็น เจ ด้วย
ทีมงานพรานป่า เอ็น เจเรานะครับ ก็มากันสามคนนะครับ เราจะมาลงข่ายหาปลาสวายตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เบ็ดควางไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เบ็ดลากมานี่นะครับยายพี่ตั้มเป็นคนคว้างเบ็ดนะครับ ส่วนพ่อใหญ่เสียงนะครับ จะเป็นคนปล่อยข่ายครับผม วันนี้ก็มากันแค่สามคนนะครับ อีกสองคนไม่ว่างนะครับพันเฟสกับพี่ต้นไม่ได้มานะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่เสียงกำลังเอาข่ายอยู่ครับ เดี๋ยวพี่ตั้มเราจะคว้างเบ็ดไปรออยู่ฝั่งนู้นครับ เอาละครับคว้างแล้วครับ ถึงป่ะไปคว้างกันนะครับผมเดี๋ยวทำการปล่อยข่ายครับ
ค่อยๆเลยเอาน้ำชมพูกันแล้วกัน
เอาอีกปากหนึ่งไม่มาเลยพอเอามา
ไม่ไม่คืนเดียวพอ
คืนเดียวพอไง
เฮ้ยลงน้ำ เออน่าคืนเดียวเนี่ย
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงลูกทุ่นของเบ็ดนะครับ เดี๋ยวจะทำการมัดใส่ข่ายนะครับ เดี๋ยวพอเสียงกำลังเดินเข้าริมริมของภาคอยู่ฮะนี่ครับ ตอนนี้ก็ทำการปล่อยแล้วครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ สุดแล้วครับ
ระวังเข้าป่าให้ทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปนั่งพักกันแล้วก็รอดูผลงานนะครับ ถ้าปลาออกมาจากผักนี่ ก็คงจะได้ตัวนะครับ ไปโอเคเดี๋ยวขึ้นฝั่งกันก่อนครับผลงานแล้วครับ มีดิ้นแล้วครับ เมื่อกี้นึกว่าพี่ดึงกันนะตอนแรกอะ <laughs> นี่ตรงนี้เนี่ย หลุดหรือเปล่าโอ้จบแล้ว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 นู่นครับดูโฟมครับดิ้นลุกลุกลุกอยู่ครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ฮะ อะไรพี่ นู่นนู่นนู่นวู้วู้ <laughs> ลากเขาผักแล้ว ฮะ ไม่พันไม่พัน เออเออ นู่นนู่นนู่นติดแล้ว ไม่ได้มัดเลย โอ้โหตีน้ำแล้วพี่ โอ้ โอ้ โอ้เอาแล้วครับผม ลงปุ๊บก็มาแล้วครับ ไปอย่าไปนั่งพักกันเดี๋ยวค่อยมาปลดทีเดียว โอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดูโฟมดูโฟมโอ้ โอ้ ไม่ต่ำกว่าห้าแล้วตอนนี้นู่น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 เข้าไปในป่าแล้วลากเข้าไปในป่าแล้ว โหไม่ต่ำกว่าห้านู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวดูโฟมดูโฟมนู่นนู่นนู่น ครับตอนนี้ก็ได้เวลาครึ่งชั่วโมงที่เรานั่งรอนะครับเดี๋ยวเราจะทำการไป กู้ตรงนู้นนะครับอย่าให้ พันเฟสนะครับก็เพิ่งมานะครับอย่าให้พันเฟส ปล่อยลอกนะครับ เราจะดึงฝั่งนู้นนะครับ มาดูผลงานครับว่า ข่ายสิบเซนปลาสวายจะตัวขนาดไหนครับอันนี้ก็คือเรามาล่าคือมาเอาปลาสวายกันครับ ไปอย่าไปกันเลยครับ เอาแล้วตอนนี้มาถึงนาทีระทึกใจครับ มาดูผลงานปลาแล้วครับผม จะได้สวายกี่ตัวได้ปลาอะไรบ้างนะครับ
มึงสาวสาวมาสาวมาถึงนี่มึง
โอ้ลมดีจังเลย ก็ยังมีขึ้นอีกเลยนู้นนะ นู้นนะครับผ่านเฟส
ปลานิลละมั้ง
ทำการปล่อยลอกนะครับ
ปวดเลยครับมันเกียดสางมัน
โอ้เห็นตัวแล้วนู่นนู่นนู่น
จับที่ เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้สองตัวแล้วเห็นแล้ว <laughs> ตัวก็ขาวด้วย
อื้อหือ
ขายพัน
เนี่ยบอกปล่อยไข่กันไม่ไม่เป็นเกลียวกัน
นี่
ใส่ก่อนเนาะ
เออใส่ไปก่อนพี่
ตาห่างให้ปวดออกไปเลย
ลอยข่าวมาแล้วครับ เฮ้ยตัวมันมันก็ไม่ค่อยใหญ่นี่พี่สิบเซนนะ
ปล่อยแล้ว แกะปล่อยแกะปล่อย
เฮ้ยแกะข้างบนดีกว่า
ก็รู้แล้ว
มาแล้วแต้มแรกแล้วครับ แต้มที่สองกำลังตามมาครับ
โอ้โหพันขึ้นบน
เอ้าตัวดีนี่ดูไกลเหมือนตัวไม่ใหญ่
พันขึ้นบนเลยนี่หว่า
อืม
มันพันเปิดตีนให้ไอตัวอื่นออกไปทีนะเนาะ
อืม
มันยอมเสียสละ
อืมเสียง
มาแล้ว แกะแกะได้ไง
เอาวางพื้นก่อนแกะเลย
ข้างบนก่อนดีกว่ามั้ง
เอาสิลากกันไป
นี่มันจะร่วงลงน้ำอีก
ค่อย
นู่นตัวที่สองมาแล้ว
นี่ปิด
โอ้ตัวนี้ใหญ่วะ
ค่อยค่อยมันจะรอด ค่อย
นี่ มันหมานมันหมาน <coughs> ตัวดีตัวดีตัวดี เพาะใส่วิ่ง สองแต้มแล้วครับ อ๋อยังปักอีก
ปลามาออกหัวนี้ทั้งนั้นเลยนะ
อืมนั่นเลยหันหัวเขาผลักงั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากิ่งไม้นั้นออกเลย
อันไหนนี่
ตัวนี้ตัวใหญ่
พูดนี่ใหญ่วะ ใหญ่มาเรื่อยมาเรื่อยเลยอะ แต้มที่สาม โอ้ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มากเลย
เนี่ยรอย รอยมันหลุด
อ๋อ
ขาด
เกิดจะตัวใหญ่จัด มีอีกไหม
อืม
ใช่ปะนะ เอ้ยปลาอะไรนะปลาบู บูปะ
ไหว เนี่ยมันพันเห็นไหม
อืม
รอย รอยไปเท่าไหร่
ได้ยังเพราะตัวใหญ่แกะไม่ได้เลย <laughs> ใหญ่จัดแกะยากอีก <laughs> โอ้ตัวดีตัวดี มาแล้วมาแล้วแต้มที่สี่กำลังมา โอ้ถ้ามันไม่ข่ายไม่ลอยเนาะ มันออกไอตัวนี้มันยอมเสียสละ เอาเตงขึ้นให้อะ
มีก็มีติดแค่นี้
มาแล้วแต้มที่สี่แล้วครับ
เบ็ดไม่ค่อยแดกไอ้เหี้ย
<laughs>
หมดแล้วล่ะ
หมดแล้วไง
สี่ตัวเลย
โอ้ตัวที่สามใหญ่กว่าเขาเลยใหญ่มากเลยตัวนี้ จะมีหรือเปล่า
มันพันกันนะไข่ปีนมันลอยเนี่ย
หลุดไปหลายตัวเลย สี่แต้ม พอได้แกงส้มนะครับ <laughs> สรุปหมดแล้วครับผมน่าจะหมดแล้วเนาะ
ที่แรกอันนี้ออกที่แรก
ถ้าเป็นเกลียวไปเลย
หมดจริงๆแล้วไงนะ ครับตอนนี้เราก็ ขึ้นมาถึงฝั่งแล้วครับผมนี่ครับผลงานเรานะครับทั้งหมดก็คือ ได้มา สี่แต้มครับผมสวยๆเลย
ไม่ต้องลงน้ำด้วย
ไม่ ไม่ต้องลงน้ำให้เหนื่อยนะครับเพราะว่าปกติ เรามาตกกันก็ได้แค่ครั้งละตัวนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปไปดูนะครับ พอตกได้ตัวปั๊บมันร้องฝูงมันก็เลยหนีไปนะครับ นี่ครับไซส์ดีๆนะครับ
เจอพุงนั้นไม่ใช่น้อยพุงนั้นนะตั้มเนาะ
มันต้องเดินดู
ฮะ
ต้องเดินไปดูไม่รู้หอย
เจอพุงนั้นนะมึง
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็น เจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า